สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะใจไขรหัสชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎกันนะคะ นิสัยของชาวกรกฎนี้เป็นชาวธาตุน้ำค่ะ มีความเป็นธรรมชาติ มีการเปลี่ยนแปลง มีการกลมกลืนกับสิ่งรอบข้างเก่ง เป็นเวลาที่เอาอกเอาใจ คนอื่นได้เก่ง ชาวกรกฎจะมีดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนนะคะ ก็จะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวเป็นอย่างมากค่ะ จะเป็นไปได้ไหมว่าอาการของความไร้สำนึก ไร้ความรู้สึกหรือสำนึกดี บางครั้งก็เลื่อนลอยไม่แน่ไม่นอนนะคะ คนกรกฎนี่จะหวั่นไหวในอารมณ์มาก เป็นคนเจ้าอารมณ์มาก กรกฎเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตแรกรุ่น นั่นก็คือ เป็นคนที่มีปัญหาอยู่ในใจตัวเองเสมอ มองภายนอกมักจะดูแข็งกร้าว แต่จริงๆแล้วข้างในอ่อนโยนอ่อนไหวขี้หวาดกลัวขี้ระแวงขี้ตกใจง่าย แล้วก็เป็นคนที่รู้จักระมัดระวัง หวงแหนและปกป้องรักครอบครัวญาติพี่น้องค่ะใครทำให้ตกใจก็แอบหนีไปอยู่คนเดียว มีโลกส่วนตัวสูงแต่ก็ชอบเก็บ ตัวมากกว่านะคะ จะชอบเข้าสังคมค่ะ ชอบ บางครั้งก็ชอบความสงบ บางครั้งก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ารู้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ มักจะหลบหนีเมื่อมีภัย บางทีก็เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ใน เขาเรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ ชาวราศีนี้มักจะปากแข็งนะคะ ไม่ค่อยยอมรับอะไร ผิดก็ไม่ยอมรับค่ะ แต่ก็ใจอ่อนนะคะ ใจเย็นใจอ่อนเหมือนน้ำค่ะ ชาวกรกฎมีความว่องไวระมัดระวังเพื่อรักษาบาดแผลของตนเองเนี่ย เขาจะหนีเข้าไปในที่กำบัง เขาเรียกว่าเขาหนีเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองไปเลยค่ะ ชาวกรกฎนี่ชอบความสุขชอบความสงบ เมื่อไรแล้วก็เป็นคนขี้ระแวง เป็นคนที่อ่อนแออ่อนโยนด้วยนะคะ อ่อนไหวง่ายค่ะ มีอะไรมากระทบจิตใจก็ มักจะสะเทือนใจอยู่เสมอ มักจะร้องไห้ด้วยค่ะ ชอบเป็นคนเจ้าน้ำตานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง มีความเมตตากับบุคคลทั่วไปค่ะ แล้วก็ใจอ่อนไม่ชอบหาเรื่องใครคิดถึงผู้อื่นอยู่เสมอคิดถึงใจคนอื่นนะคะ ชาวราศีนี้นะคะ มักจะมีความเกี่ยวข้องกับเอื้อความเป็นแม่ค่ะ มีความเอื้ออาทรนะคะ ชาวกรกฎไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม ก็มักจะหวงแหน ชาวกรกฎนี่จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเจ้าชู้เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณกรกฎขา คุณเจ้าชู้เพราะอะไรคะ เพราะว่าจิตใจคุณอ่อนแอค่ะ ในเรื่องความรักก็มักจะเป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อยากให้คนอื่นมาเอาใจตัวเองด้วย แล้วก็เอาใจคนอื่นก็เก่งด้วยค่ะ สามารถหาเงินหาทองได้เก่งด้วยเช่นกันนะคะ หมุนเงินเก่งจริงๆค่ะ เงินอยู่ตรงไหนคุณกรกฎก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตรงไหนสามารถจะทำไปเป็นรายได้ เขาก็จะไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทำอะไรหยิบจับอะไรของชาวกรกฎก็คือเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นค่ะ ที่ เอ่อ ความใครก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณกรกฎเศร้านี่ เขาจะเศร้าคูณสองคูณสามเป็นได้เลย ชีวิตของเขาจะหดหู่หมดสิ้นพังทลายไปเลยค่ะ เขาเป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ได้ ถ้าหากว่าใครก็ตามที่มีคู่เป็นชาวกรกฎนะคะ ถ้าเขาคิดจะโทรหาคุณแล้ว แล้วคุณไม่ยอมรับสาย เขาจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟจะโวยวายค่ะ แต่ไม่เกินห้านาที เขาก็จะ อารมณ์นั้นของเขาก็จะหายไปเปลี่ยนแปลงไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ บางครั้งเขาจะจู้จี้ขี้บ่นเจ้าระเบียบไปหน่อย แต่ก็ต้องปล่อยให้เขาพูด ปล่อยให้เขาบ่น ไปให้จบค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่มีวันจบ เดี๋ยวเขาก็เงียบของเขาได้เองนะคะ ชาวกรกฎเป็นคนเจ้าอารมณ์ค่ะ แต่อารมณ์ของเขานั่นเขาเรียกว่าจับต้องไม่ได้เลย เพราะว่า อารมณ์ของเขาขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นง่ายหายง่าย โกรธง่ายหายเร็วค่ะแล้วเขาก็จะไม่มีความจำในเรื่องของอดีตด้วยนะคะ เขาจะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าอยู่เรื่อยๆค่ะ ดังนั้นชาวกรกฎมักจะเป็นคนขี้ลืมด้วยซ้ำไปนะคะ เอาละค่ะ ใครก็ตามที่เป็นคู่ของชาวกรกฎ ก็รู้จักเอาอกเอาใจกันให้ดีๆนะคะ ขอให้ชาวกรกฎแล้วก็คู่มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ